กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ถือโอกาสเดินทางมาหาปู่อำเภอเดชอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถามว่าตัวเลขของปู่เขาบอ ถ้าเป็นเลขวิ่งนี่เขาครับ เขาทั้งสองตัวเลยครับ ปู่ให้วิ่งศูนย์กับวิ่งสาม ปรากฏว่า สามอยู่ล่างศูนย์อยู่บนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วแต่ท่านครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะว่าเพิ่นให้จับคู่บ่เขา ตามจริงปู่อำเภอเดชเพิ่นก็บอกเราว่าเพิ่นทั้งเก่งทั้งเลขวิ่งครับผมเลขวิ่ง แต่จับคู่นี่แอดมินไอก็พอเที่ยงให้ปู่จับคู่ให้ซื่อๆเพิ่นก็เลยบ่ค่อยแม่นทั้งคู่เนาะ แต่ว่าตามที่ ประพูน เพิ่นเคยมีสูตรเลขวิ่งคือกันครับแต่ของประพูนจะมีตัวเดียวทุกงวดดังงวดที่ผ่านมานี่พอเที่ยงก็บ่ได้เดินทางไปหาประพูนหรอกแต่ได้ยินจากปากคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่เคยไปหาประพูนบอกว่าเพิ่นให้วิ่งหา ฉะนั้นแล้ว ให้แม่นจับใส่กันนี่ สูตรของประพูนเป็นเลขวิ่งกับของปู พอเที่ยงคิดว่าก็น่าจะเป็นตัวที่มันจะถูกเนาะ บางท่านอาจจะว่าโอ้ยมันบ่ถูกก็จักสิมาหยังไผว่า เอาถูกบางคนก็ต้องคิดว่าเออหลายคนหลายท่านต้องว่าเออ ตัวเลขวิ่งเพิ่นก็ยังถูกอยู่ครับเพิ่นให้มา สามกับศูนย์ปรากฏว่าถูกทั้งสามทั้งศูนย์เนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าปู่ใจเลขวิ่งได้จับคู่ให้ตัวใดก็ลองไปฟังจากปากปู่ว่าตอนนี้พระเจ้าเดินทางมาถึงกุฏิของปู่อำเภอเดชอยู่ วัดป่าบ้านหนองเงินห้อยครับผม ไปครับท่านผู้ชมลองไปฟังไปเบิ่งกับปู่ ยินว่าปู่เพิ่นนอนมั้ง เดี๋ยวพระเที่ยงจะลองไปปลุกเบิ่งเพิ่นสิ เป็นแนวใดให้ตัวเลขตัวใดกะถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ครับผมตอนนี้พอเที่ยงก็ได้มานั่งอยู่กับปู่อำเภอเดชเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมจะมาขอเบิ่ง เป็นเลขวิ่งเนาะครับท่านผู้ชม ให้นักเป็นเลขวิ่งแต่ว่ากับบางครั้งก็มีอยู่ดอกครับจับคู่ให้ก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็ บ่ได้เข้า เรื่อยๆบ่คือเลขวิ่งเลขวิ่งนี่ของปู่นี่แทบจะบ่บ่พลาดได้ครับท่านผู้ชมบ่พลาด ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะบ่ชื่นชอบที่ปู่จับคู่ให้ก็เอาไป ไปจับคู่เอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จับเอาเองสาธุ
ไปจับคู่เอาเองซึ่งเลขปู่ให้วิ่งก็บ่หลายดอกครับแค่สองตัวเอง ครับมื้อนี้เดินทางมาเฮาก็มาเบิ่งมาชมไปนำๆไปพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าปู่เพิ่นจะให้ตัวใดวิ่ง งวดนี้ตัวใดสิมาครับผม กราบนมัสการครับปู่
อาสาธุเจริญพร
ครับ ได้ตัวใดงวดนี้ปู่
อืมเดี๋ยวแปดกับเก้านั่นละงวดนี้
ได้แปดกับเก้า
แปดกับเก้าคันว่าคันบ่มักเลขที่จับคู่ให้ก็บ่ช้าจับเอาเองเด้อบนรางน่ะอืมแปดกับเก้าเท่านั้นล่ะ
แต่ว่า <laughs> นี่มาสองคนก็มีเก้าสองทั้งสองแล้วเนาะสองสูตรเลย <laughs> สูตรผู้หนึ่งเอามาแต่บนกันว่ามีเก้า
แต่ว่าขอถามก่อนค่ะปู่ว่างวดนี้ตัวใด บ่มาค่ะ
อืม มึงถามอยู่บ่ ว่าหันอักไปผู้เดียวแล้วหั่นสี่บ่มาบ่หั่น อักไปผู้เดียวซื่อ
แม่นค่ะมื้อเมื่อกี้
เออ
งวดงวดว่าหันสี่บ่มาค่ะ
เออวันสี่บ่มา
อย่างที่ปู่บอกเลย
อืมวันนี้หก
งวดนี้หกบ่คะปู่
แม่นวันนี้หกบ่มา
หกบ่มาเห็นบ่ครับ
แต่มันก็หลายงวดมันยังสิพาเลขเลขดับตัวนี้หลายงวดอยู่ดอกคันมันได้ดับตัวนี้ก็โดนเต๋อบัด
ฝันบ่ปู่
เลขนี่บ่
ครับ
เลขคำนวณ
เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดแล้วฝันบ่
เพราะเราฝ่าซ้ายลงมาหาเมื่อคืนนี่ว่า
โอ้จังว่าปู่ว่าเป็นเหล็กเหล็กสูงเนาะ
ก็เป็นเลขสูงพระว่าฝ่าซ้ายมาหาเมื่อคืน
อืม ครับ
เนี่ยเพื่อนเพิ่นก็นั่ง เพิ่นก็นั่งอยข้างหน้าสิล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาหยังดอกเพิ่นว่า มาถามมึงพาเจ้าลูกอยู่ที่ไหนนี่เพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นบอกกันก็คุยกับเพิ่นอยู่ข้าวหนึ่ง
ครับ
อ่าเพิ่นก็จะข้าวหนึ่งก็เมื่อ เดี๋ยวฝ่าซ้ายมาหาเมื่อคืนนี่พันเห็นฝ่าซ้าย
อืม
อืมใส่เสื้อขาว อ่าเมื่อคืน
ก็ย้อนปู่ว่ามักเป็น
เออแต่ว่างวดนี้หนู
ให้วิ่งแปดวิ่งเก้าเนาะ
งวดนี้หนูก็มักเลขสูงเด้อ
ก็ย้อนใครมากก็มีแต่เลขสูงเนาะ
บ่เลขเห็นเลขเห็นไว้แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เดียว
เพราะ
ครับ
แต่ว่าฝันเมื่อคืนฝันเห็นฝ่าซ้ายเท่านั้นล่ะอืม
เฮ็ดไว้แล้วมาฝันวันซะ
เห็นไปแล้วเลขมาฝัน อืม
แต่ว่าก็ตรงเป๊ะกับกับกับตัวเลขสูตรเนาะปู่เนาะ
แต่ไปตามสูตรแล้วครับว่ามาสูงแล้วอืม
เพราะว่าคันฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวเนาะก็ต้องสูงล่ะครับเป็นเลข
สูงแล้วบัด
เป็นเลขเก้า
ตอนนี้ ที่ปู่ให้งวดนี้ทั้งล่างทั้งบนเลยบ่คะหรือว่า
แม่นทั้งปูทั้งไอ้ทุนพูดบนรางเลยอืม
อืมบนล่างรวม
อืม
บนรางเนาะเรียกเอา
กันเลยแม่นบ่คะ
ใครว่าจับครูบ่มากะให้เอาแปดกับเก่ามาหาจับเอาเอง
อืม เจ้าแปดกับเก้านี่จะไปจับกันในบ่
อืม
บ่อย่ามานำกันเด้บ่มานำกันเด้
ปู่ ยากเนาะปู่เนาะ
บ่มา
อ๋องวดนี้แปดกับเก้าบ่มานำกันแต่ว่าเลขวิ่งที่ปู่ให้ก็คือแปดกับเก้า
แปดกับเก้าเป็นอยู่คนละหลัก
มันก็ก็ ก็คืองวดก่อนไงแอดมินไอ
ศูนย์ศูนย์กับสามเนี่ย
งวดก่อนให้ศูนย์กับสามมันก็บ่มานํกันนี่บ่
เนี่ยศูนย์ก็อยู่บน
ศูนย์ผัดอยู่บนสามอยู่ล่างจังซี่นี่เห็นบ่
สามอยู่ล่างจังซั่นอืมมันไปจังซั่น
อ๋อ
ส่วนมากเลขวิ่งแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
อืม บ่มานำกันง่ายๆ
เลขวิ่งสูตรเพราะว่าของผู้ใดคือกันครับขาดได้มาสองตัวสามตัวนี่จะบ่ค่อยมานํกันครับจะมีแต่ คันผู้ใดมีสูตรแตกต่างจังค่อยมาจับใส่กันจังซี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
อืมไปมี
เออ
จังบ่เที่ยงได้เปิดคลิปไว้
ไปมีสูตรดีๆก็มาจับเสียโลดไปว่าไอ้ว่ามันเข้าตัวนั้นตัวนี้ก็มาจับเสียเอาจับเสียโลดอืม
แม่นครับ เดี๋ยวสิเอาสูตรของ ประพูน
อืมเอามาจับเสียเอาเบิ่งอืม
ครับเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาตัวเดียวทุกงวดได้ปูนึงหันเพิ่นให้หา
กันตัวเดียวก็มาจับอืมเขามาจับเสียนี่โลด
งวดนึงหันเพิ่นได้หาเพิ่น
อืม
ผมบ่ได้ไปหาเพิ่นมันมันค่าโควิด
กะ ของปูก็ได้ศูนย์กับสามก็ได้หาตัวเดียวก็หาศูนย์หาสามมันก็แม่น
แม่นหาศูนย์หาสามเท่านั้นเนาะ
ก็มีเท่านั้นอ่า
ได้แค่สี่สี่ตัวเท่านั้นไปกลับเท่านั้นเลข ไม่ได้หลายได้
นั่นล่ะให้จะเป็นแม่นมาใส่โลด
เพิ่นแม่นอยู่ของเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เพิ่นแห่งตัวเดียวเพิ่นก็แม่นเลขเลขวิ่งเพิ่นพลาดยากคือกันของประพูน
อืม แม่นอยู่
บ่แต่ก่อนนี่มันบ่มีโควิดผมก็ไปหาเพิ่นก็ได้เว้าได้คุยกันอยู่ว่า
บ่มีเบอร์โทรบ่โทรถามเอา
นี่ บ่มีเนาะเบอร์โทรบ่พูดเนาะ
บ่ บ่มี
แปลงแง่งวดนี้ปู่มีเจ็ดบ่คะ
บ่มี หายแล้วเจ็ด
เจ็ดงวดนี่หายบ่
อืมหายแล้ว
เนี่ย
งวดนี้เจ็ดบ่มาบ่ปู่
บ่แต่ที่บ่มาแท้คือหกเด้อ
บ่มาแน่ๆเลยคือหกแม่นบ่คะ
บ่มาแท้คือหกอืมบ่หันสี่บ่มาบ่หัน
ตัวดับครับผมดับคือหก
หากบ่ปาก
เออ
อืม
เอาเดี๋ยว
งวดนี้นะคะ
ดับหก
พอเที่ยงใจเบิง
ตัวดับคือเลขหกนะคะท่านผู้ชม
อ่าพอเที่ยงใจเบิงเด้อบัดนี้ท่านผู้ชม ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปู่บอกว่าให้วิ่งแปดกับเก้า
แปดกับเก้า
แปดกับเก้าครับแต่ว่าปู่ก็จับคู่ไปให้อยู่คือเก้าล่ะครับแต่ว่าท่านใดบ่ชื่นชอบบ่มัก เลขปู่ ที่จับคู่ให้ก็ลองไปพิจารณาไปจับคู่เบิ่งกับสูตรได้อาจจะมีสูตร คนอื่นที่ว่าเป็นเลขวิ่งที่มันเข้าแทบทุกงวดจังซี่นะครับลองไปจับกันเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้ามันแตกต่างกับตัวเลขที่ปู่ให้วิ่งวิ่ง วิ่งให้ไปนี่ครับ วิ่งงวดนี้ก็คือวิ่งแปดกับวิ่งเก้า ครับผมจับคู่ให้ก็เป็นแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าบ่หลายครับบ่หลายบ่หลาย
บ่หลายดอก
ตัวเน้นงวดนี้เก้า
แต่ว่าเก้าสี่นี่เห็น เห็นมีได้เนาะแต่ก็บ่แน่ได้เก้าหางวดนี้มันอาจจะเป็นไปได้เด้งวดนี้หันเฮามากหลายบ่ออก
อ๋
<laughs>
อันนี้
อ
ตัวลงคนบ่จักแล้ว
อันนี้เป็นเป็นความชอบของพ่อเที่ยงเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่า อย่างงวดก่อนนั่นมักหลายเจ็ดห้าศูนย์ก็บ่ออกมาออกงวดนี้บัดนี้มันซับกันจังซี่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ หัวปูเด่นให้ เด่นให้แปดสี่กับเก้าสี่บ่ครับ
แม่นแปดสี่กับเก้าสี่ให้เน้นสองคู่นี่ก่อน
อื ม
แปดสี่กับเก้าสี่ ตัวตัวตัวรองนี่ก็คือ
ตรง แม่นเบิด
สี่ตัวนี้เลยบ่คะปู่
แม่นต้องโฟกัสมันกับสี่ตัวนี่ล่ะแต่เน้นเน้นสี่แปดกับเก้าเก้าสี่นี่นะแปดสี่เก้าสี่หักจะเน้นไว้อืม
อืมตัวกันสี่ตัวมีตัวเน้นสองตัว
คันเป็นคันเป็นหลักแปดนี่ก็จะเป็นแปดสามแปดสี่แปดห้าเอ็มไอถ้าเป็นหลักเก้าก็จะเป็นเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแต่ว่าปูให้เน้น
อืม มันมีแค่สองหลักนั่นแหละอืม
ให้เน้นมันคล้ายๆว่า
อันนี้ไทยอืมไทยสี่อยู่นั่นอืม
สี่ ท้ายสี่ เป็นแปดสี่กับเก้าสี่
อืม
นี่ครับเป็นตัวเลขของปูมเพื่อเดชเนาะครับเนาะก็ยังพอเที่ยงเบาหรอครับบางท่านอาจจะบ่มักว่าเลขปูจับคู่ให้ก็ลองเอาไปเอาไปเบิ
เขียนเอามา
ได้อะ
ง
อืมเขียนเอา
เอาไป ลองไปไปคิดเบิงกับที่ว่า
เดี๋ยวเธอก็ไปหลอกใส่หัวไง
มีมีสูตรใดที่ว่าเพิ่นเลขวิ่งเพิ่น บ่เคยพลาดนั่นครับท่านผู้ชมพลาดหน่อยก็ลองเอาไปจับคู่กันเบิ่งเนาะอาจจะ
จับคู่เสียว
อย่างที่พ่อเที่ยงบอกล่ะครับของประพูนนี่จะมีอยู่ครับจะมีสูตรของประพูน ถ้าพ่อเที่ยงได้เดินทางไปหาประพูนคือแต่เก่านี่เพิ่นก็จะจับเอาอยู่ครับท่านผู้ชมอย่างงวดที่ผ่านมานี่แต่ว่าเป็นหยังคือพ่อเที่ยงคือบ่ได้ไปเพราะว่ามันเป็นหยังคือเข้า มันเข้าอีหลีครับของเพิ่นคือวิ่งหาแต่ว่าจับคู่เพิ่นก็บ่เข้าครับเพิ่นให้หาหนึ่ง หาหาหนึ่งหาสองแล้วก็หาหาหยังก็
ห้าสี่ห้าเจ็ด
หาสี่หาเจ็ดเนาะ แต่ว่าคันเพิ่นฮู้จักว่าของปูมเพื่อเดชนี่วิ่งสามวิ่งศูนย์เพิ่นสิจับใส่กันเด้คันประพูนเพิ่นสิจับคู่ใส่กัน
เลขหาตัวเดียวกับมันจำหาศูนย์หาสามมันก็แล้ว
แม่น แม่นเนาะปูเนาะ
ได้แม่น
จับใส่กันก็แค่สี่ตัวเองสี่ชุดเอง
แค่นั้นไปกลับกับสี่ตัว
สามสามห้าสามห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แต่ว่า แต่ว่างวดนี้แปลกแฮะหนูหนูยังบ่ทันได้ไปเราก็ยังบ่ทันได้ไปหาเลขอยู่หม้องใดเนาะ
ยังอยู่
ยังบ่ทันได้เจอเลขแต่ว่าคิดมักเลขเจ็ดเก้าแหม
เจ็ดเก้า
จังว่าถามปู่จริงวันนี้บ่มีเจ็ดวะ
เจ็ดบ่มีงวดนี้
ของปูมีแปดกับเก้าเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินไอเพิ่นมัก
เออไปรักแปดรักเก้าว่า อืม
ลักเจ็ดนะนะครับท่านผู้ชมมักเลขเจ็ด
บ่แม่นว่าเจ็ดแม้แต่ว่าก็มักเก้าอยู่งวดนี้มักเก้าแต่ว่า บ่รู้ว่าได้คู่นี้มาแต่ไหนมักเจ็ดเก้า
ก็ อีกอย่างหนึ่งเก้ากับเจ็ดก็มานำกันบ่ได้
ยากเป็นบ่ปู
ยาก เห็นบ่เคยอันมาเสียว่าคักเพิ่นเก้าเจ็ดตัวเดียวมันบ่แม่นมันออกที่เจ็ดนั่น
อื
เก้ากับเจ็ดมานำกันบ่ได้ยังว่า
ม ครับ นี่ล่ะครับท่านได้ชื่นชอบเลขวิ่งของปูก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม
งวดนี้ดับ งวดนี้ดับหกเด้องวดนี้อืมอย่าอย่าไปซื้อได้บัด
ดับหกครับงวดนี้ว่าซั่น
งวดนี้หกดับนะคะไม่ต้องไปเล่นนะคะท่านผู้ชม
ถ้าท่านใดบ่ยานี่หลายก็ วิ่งไปเลยครับ
รูดเอารูดเอาดีกว่า
วิ่ง
ไผไผมีทุนแหน่ก็อาจจะรูดก็ได้
เออคันท่านไหนมีทุนก็รูดเอาเนาะ
อ่าแต่ว่าคันไผอาจจะแบบว่าทุนน้อยแต่ว่ามีตัวเลขในใจของเจ้าของอาจจะเอา
รูดเอา
เอาเอา
มาจับกับเลขวิ่งปู่ก็ได้
แมน
อืมนี่เลข
จังสี่ก็ได้ครับท่านผู้ชม
เอามาประกบเลยสองตัวประกบเลย
เอามาใส่กันเลยครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถาเบิ่งเลขประพูนครับงวดนี้พอเที่ยงคิดว่าพอพอเที่ยงจะไปหาประพูนอยู่ เพราะว่าก็เริ่มสร้างซ่าลงแล้วครับทั้งนั้นเพราะว่าได้เดินทางมาหากัน มาบ่ได้มาหากันออกก็มาเห็นกันอยู่ช่วงหนึ่ง เพิ่นบอกว่าสร้างซ่าลงแล้วอาจจะไปหาได้อยู่ ช่วงที่ผ่านๆมานั่นเพิ่นบ่ให้ไปอีหลีครับท่านผู้ชมบอกว่า ทางบ้านเพิ่นรู้สึกว่าคนติดหลายเพิ่นก็ระวังตัวเนาะบ่ว่าจะเป็นพอเที่ยงเองก็ย่านเพิ่นเพิ่นก็ย่านพอเที่ยงคือกันจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ต่างคนต่างอย่าง
ว่าต่างคน
ต่างคนต่างย้าน
กันแล้ว
ต่างย่าน
กัน
เพราะว่าโลกนี้มันมันแนมบ่เห็นครับ แต่ว่างวดนี้พอเที่ยงคิดว่าจะไปติดตามเลขสูตรคำนวณเป็นเลขวิ่งเอามาฝากท่านผู้ชมอยู่เพื่อว่าท่านใดอยากเอามาจับใส่กับของปู่อำเภอเดชเนาะครับเนาะปู่อำเภอเดชนี่ก็พลาดยากครับเลขวิ่งของพ่อพูนก็พลาดยากคือกัน ลายอีกอย่างเพิ่นจะบ่ค่อยได้ตัวเดียวกันกับของปู่อำเภอเดชครับจะเป็นคนละตัวคนละชุดมาจับใส่กันได้
ความฝันเลขลุงกับเขาอยู่เด้อ
ฮะ
ความฝันเลขลุงนั่น
ก็ยังพอได้ไปหาเพิ่นก็ยังบ่ฮู้คือกันแต่ว่างวดเราสิไปครับท่านผู้ชมสิไปเบิ่งก็บ่แน่ลางเทื่อออกไปจากปู่นี่อาจจะเดินทางไปหาพ่อพูนก็ได้เพราะว่าจะไปหาลุงต้อม ก็เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะเบิ่งเอาครับกับพอเที่ยงก็หาให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับมันก็บ่มีไผฮู้จริงแท้แน่นอนดอกครับว่าตัวใดจะมางวดของวันที่หนึ่งกันยายนนี่คันฮู้จักโอ้ยพอเที่ยงนี่สิขายรถขายเฮือนใส่รถบ่ขายแต่ลูกกับเมียเอาไว้เด้กับข้าวให้กินครับเนาะ
นี่แหละอันเท่าฝันว่าอยู่หั่นเนี่ยเขามาสยบ
ครับ
ฝันสี่แปดมันจะไปเสียเสียเงินนะว่า งวดว่างั้น
มันมัน
คันมีแปดว่ามันต้องมาจังหันโอ้คันมีสี่เออคันมีสี่จะมาจังหันเด้อว่าไม่แรงว่า
มันบ่มีซีติบ่ ปูเว้างวดผ่านมาครับปูว่าดับซีบ่มาอีหลี
โอ้ โอ้ยในความปู่สิได้เงินได้บ่สองพัน
งวดวันที่หนึ่งเนาะครับสิรุสีสรุปให้ครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขของปู่อำเภอเดชหรือว่าวัดป่า บ้านหนองเงินห้อยครับผม วัดป่าบ้านหนองเงินห้อย ก็ให้วิ่งแปดกับวิ่งเก้า
อืม
ครับจับคู่ให้เป็นแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเด่นให้ก็คือ แปดสี่กับเก้าสี่ครับผมเอา
นั่นละสูตรตัวให้เบิ่ง
หกดับงวดนี้
สูตรตัวให้เบิ่งนั่นล่ะเจ็ดเจ็ดงวดแปดงวดมันผ่านงวดสูตรนี้อ่ะเพิ่นน่ะในวิ่งมัน
หกดับ อ๋อครับผม เด็กวิ่งนี่เขาปูว่าสูตรนี่เขามาตลอด
นี่งวดที่แปด
ครับงวดที่แปดงวดก้อนนี่กับแม่นแม่นสูตรสูตรตัวที่ปูให้ของงวดงวดนี้ครับ
สูตรเดียวกัน อ่า อ่าศูนย์กับสามน่ะ
แมน
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ปูนี่จะเก่งทั้งด้านเลขวิ่งว่าตามตรงนี้สิล่ะครับท่านผู้ชม
เนี่ยจับคู่ยากหรอกจับคู่จังว่าโอ้ยยอมจังว่า
แต่พอเที่ยงกับแมนวินไอก็มาบังคับให้ปูจับคู่ให้เนาะเพื่อว่านังเทียมันก็เก่าเพื่อเพื่ออาจจะไป ตรงกันกับ ท่านผู้ชมคิดไว้นะครับท่านท่านผู้ชมอาจจะปูจับคู่งวดนี้อาจจะตรงกับความคิดที่ท่านผู้ชมคิดไว้ว่าเออมักชุดนี้ชุดนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกับพิจารณาเองเด้อครับท่านผู้ชมเงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้ผู้ใดตัวใดพอเที่ยงก็บ่ได้มาตัวมาหลอกผู้ใดครับก็หามาให้แค่เป็นแนวทางครับผมไผชอบก็จัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้เนาะครับเนาะ
พิจารณาเอา
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เอา คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel พอเที่ยงเองก็จะปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ ให้มันหมานกันสุผู้สุคนเด้อครับท่านผู้ชมจับให้มันถือคู่เรื่องงวดนี้ครับผม
จ้ามันถือเด้อ
นี่ครับวัดของปู่จะเป็นวัดป่าครับต้นไม้บักหลายหนึ่ง เย็นเย็นมื้อนี้อากาศเย็นดีเพราะว่าฝนตกมาเมื่อเช้านี่ปู่ว่า
ฝนตกตีห้า กำลังเศร้าวางมันสวยๆวางสองโมงกว่า